สบายดีเด้อเนาะหาเบอร์สุขสุขคนหามาพบมาพบกับจิตคือเก้าเนาะตอนนี้ก็อยู่ที่นาเดินเนาะเดินของนาเวล่าพันนี่แล้วก็เดินของนาเอ้ึษาพันเนาะอ่าใกล้ๆกล้กันปีนากันครับเพื่อนของน้องทงพันนี่หน่เนาะพอพี่น้องอ่าบันนี้ก็รู้สึกว่าทั้งนาเอ้ึษาพันมีนากรรมกรเพิ่มขึ้นเนี่เนาะเด้อเด้อเอาเลยสบายดีเด้อเนาะหาสบายดีสบายดีเนาะโอ้ เดี๋ยวน้องอ่ะสบายดีสบายดีโอ้น้องนาตี่นกับมาหนำพี่น้องเลยตาโตมาแต่งามนะบ้านนี้เนาะเอ้ยเนาะอือนาะงทนายก็ตอนนี้ฮะดีใจบ่เอ้ยดีใจนอนบรับดีใจจะนอนบรับเลยอ้าเกลียวว่าดีใจกับห่งนอนรับันดีแล้วบริษัทอย่างไรเอ้ยเลยอือเพราะว่าอาชัยยูดินเขาเจ้ามาหนี่หลุดนึกเอ้ย ดนแล้วต <Ooh> ั <c oughs> oh ้งแต่ต <c oughs> oh ั้งแต่เ uh วียนมาอ้อยมันเป็นลาโอ้เออวกอะไรนี้อยู่ซ้ํที่จุกคุเคยบ่เคยอยู่โอ้แต่ว่าก็อดอยู่เนาะเอ้ยเนาะอดอยู่อืมก็คือว่านี่เนาะามื้อนี้กมีโอกาสเด้อเด้อเนาะพาแม่พี่น้องอ่ามาอัปเดตเบิ่งหรือว่ามาเยี่ยมมายามเนาะอ่ามื้อนี้คือสิเฮ็ดให้มันเรวเบิดด้มื้อนี้เนาะโ้นี่พี่น้อง xe ừ. nhà mất cả ngam đấy nó có kiểu như cái chết biển ừ. à, thằng à, đợt khổng người phân à. à, nó nó ra tỷ mà khuất xoay bọn nó tí mà khuất xoay phần bọn này này bỏ nó khô này về phía đó à, thế phủ đẹp lỗi nó tự nhiên nhanh như cái nội nhanh như cái nội nè Nên, nên lại, à, đình đây à, là thằng bất định cả bộ đầy ma tên đấy ạ đường nào thằng nào mới đi hình ươi phần đốn nó. อ่าเพราะว่าบ่ได้ค่อยมาเนี่ยเอยเยอเระวังได้นงกันนาตีเลยโอ้พี่เจนในี่อันนะาทานอยู่ในเฮือนนะแ่ใส่าาถุงน,นะบ่แ่ใส่าากระเป๋าแหละนั่งบริษัทกองขาพื้นอยู่โอ้ชื่อชื่ชนนอคือกอล์มันบอลเนาะอืมโอ้ <c oughs> บอลตีนอ่ะอ่าเปทางอันนี้อันนี้เนี่ยโมเมนต์นั่นนี่เน้นนงเนาะ บ่อันี่นี่เด้อตะกี้นี่ยว่าน้ำพรมกพี่น้องว่าโกกผักขี้เล็กเมนบ่ขี้เล็กๆขี้เล็กทองกินบ่ได้เนาะกินบ่ได้บ่อันนี้เข้าใจว่ากินได้เลยโอ้โหบอน้ำพรมกพี่น้องกินได้นะบ่บอบอน้ำพรมกพี่น้องคนว่าโอ้ผักกันนี่ขักไหมบอมีผักขี้เล็กกันนะอยู่ตามเดิน่ากินบ่ได้เนี่ยแปลว่าดุ๋งกินได้ แต่ว่าลูกนี่กินได้ดเดอ่เอลายอันนี้ก็เชียร์เงาได้กัมันแห้งได้กัจูดเนาะ<อ>งามคักปัญญังเกี้ยงคักปัญญังโอ้เนาะอ่าอยู่ทั้งนี้ก็เพื่อนของน้องท่งเลี้ยวคนหมูเนาะ<อ> <laughs> มีหมูมาแล้วบันมีหมูมาบัวเงาได้น้องท่งเพิ่นเนะาะทั้งนี้ก็มาแล้วพี่น้องเห็นมั้อ่ากำลังสร้างอยู่ทางนั้นก็ได้เนาะดูจีบบอลเนอก กะทั้งนี้เพิ่นกะทีตั้งบ้านเนาะคือชิมวนอยู่ดอกเลยมึงอันแรกเยามบุญยามบุญเนี่ยบุญเหมือนท่านมึนอันนั้นเออโอ้ยหน้าเขาหากันได้เด้นนี่เนาะเฉยๆอลายพี่น้องน้องนาลาตีได้撒อ่าบุญยากคิดว่าช่องคือน้องพามีนะเป็นอะไรมูวิทระทราบจบเหรอทระัราบนี่คุ้มจำมาลายมันบ่ อนนนึงออีกะันนี้คือขนาดขนาดแท้หูพี่ยังเต็มเหมืนบ่แม่กันไทยโบรายนะจะพ่อยังบเห็นทางน้องพี่เห็นรเปล่าแต่น้องปอพี่นอ้องเพราะว่าทางน้องพอมีเพิ่นหนึ่งกัเปิดช่องยูทูบอยู่แต่ว่ายันางน,น,นะคือว่าเนาะอ่าเรื่องกฎของเพิ่นกับยังนะโบกพานพี่นอ้องอ่ามันแดงเนะาะเพิ่นว่าแต่ว่าก็ได้มา ถามมึงทั้งน้องนาะลาตีก็น่าบ่เนาะเห็นน่องพอมีเปัญห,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 ห่อยากเฮดนัมโบนะก็อยากเฮ็ดยู้ที่นอ้อ,องเออเออจังไรกะเพื่อว่ายังไม่ทันได้มีโทรศัพท์พี่นอ้องเพื่อว่าเนาะเออความจำมันหน่อยเพือ่อว่าระวังได้น้องลาตีไอ้ตีย่านให้ปวพันผ่าน <c oughs> นี่เนาะอัปเดตนี่แหละพี่น้องพี่เนาะอาคุกอาไม่ อันนี้ก็คือคุ้มกุ้งสำคัญแมนโบเอ๊ะสำคัญครับของเอลาเดนี่เนาะอืมสำคัญพี่น้องแต่ว่าเรื่องเรื่องเสานี่ก็จะเป็นเสาดะกขั้วเป็นของเอลาว์แมนโบโอ้ี่พี่น้องเนาะมันก็อ่าชมอุกชมใจเพื่อนเนาะได้กับเพิ่นก็ดีอกดีใจพี่น้องที่ว่ามีผู้ใหญ่เพิ่อนอ่าซื้อเดินให้อ่าเพื่นอีสานให้ อ่าเพ่นเนาะเพื่อนเพื่อนมาเสาะเนาะชา่อเดินหายเนาะไม่เจริญก็ไดเนาะพี่น้องอ่าพอบุกกำหนั่งกำหลังนี่แหละอ่าหนึ่งมากับความฝันของทั้งเอ้ยเพื่อนหนึ่งใกล้สิเป็นจริงนี่ได้พี่น้องเลยอ่าพผนว่าผนบุมีนะเดินเป็นของเจ้าของอ่ามาบัินี้การอ่ามีเดินแล้วบัินี้การอยากมาอยู่ใกล้หนองทงพผนว่าอ่าได้ดังใจปรารถนาเนาะอ่านี่แหละพี่น้องเลยอ่าบุญวาสนาพัฒนมีเนาะอ่าแล้วกากบมาครับกราบขอบคุณขอบคุณ ใหญ่เพิ่นที่ว่าสวยเนาะอ่าทางน้เอ้ยล่าอ่าทางนู่นละตีแน่อ่าแล้วก็ทางน้เอ้ยซานี่เนาะอแต่ว่าเรื่องคะเฮ็ดทานในซะเอ้ยอยู่พุ่นัเฮ็ดอยู่บ่ยังนก้องเียหญ้าก่อนโอ้แต่ว่าไม้นี่มี้บ่เอ้ยมีแล้วโอ้นอนจนนบ่รับที่ดีใจเนาะเอ้ย อ๋อ้อกฟักทองอันนี้ก็จั้งเมตรก็เลยเคนเบานะเจ็เมตรคูณเจ็ดคูณชิมหาบอลดจะว่าทั้งเอ้ยนี่เป็นังไรก็ยังยังอันนี้คือยังบ่ทันได้มีลูกเ่ยมั้เว้ยโอ้โหอ้าวอยู่กันสองคนก่อนเนาะอ่าแน่นเลยเนาะตั้งใจหาเงินหาคำ เนาะกินเข่าส่งจนจะรุดขึ้นมาก็ได้นีああ่เลยพี for ่น้องน้องนาตีกินข uh, ้าวได้ลายเด้อเนาะอ่าบ่จากตุ้ยคืออะไรอยู่บอน้องนาตีฮะอ่าจากคือบ่ตุ้ยคืออะไรนี่ตู้แล้วโอเคอยู่บ่ตุ้ยอยู่บ่เช่นนี้ ตุ้ยเนาะบม่บอกใจนี่แหละเนาะพ่อพี่น้องกินยาตุ้ยอยู่ห่างบ่ตุ้ยพี่น้องบ่เจ็บเองก็ได้เนาะกินยาตุ้ยบ่มีกินได้ขาดไว้สำนึกพอดีแล้วพอดีบ่าสำนึกเอาพอดแล้วนี่งามเอาชิบว่ได้กินแล้วเนาะพ่อพี่น้องบ่าว่าย่องแล้ววันนี้พอดีงามมาจันโอเคบ่าห่เออห่านน้องพ่อพี่น้องห่านนียินงสองเสียงในเด็ดนี่เนาะว่าเนี่ ผมเป็นพี่น้องว่าจังไหนเสียนอ่ะอันนี้น่ะหญ้าน,าน้าเนาะส่นะวนไหนเนาะหนาโยกหนาโยกออกเวดเนาะเป็นเกี้ยงคักเปัญยังมันออกเป็น,ปนอ,นอนะไรแบบโอ้งามเลยพี่น้องไอ้คักเลยนี่นาะดูเลเอ้าสบายดีบ่ครับรสบายดีเนาะโอ้ยเนาะ ยี่อ้นัเป็นกรมาตั้งแต่าเมนเมื่อยค่ะฮัลโหลยิ่ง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 ยิองยิ่งยิ่าะุ่งยิ่งยา่งยา่งยิ่งิ่งยิ่กยิ่งาิ่งยิ่งยิ่งยิ่้ย่งยิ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 ่ง่งิ่ยิ่ยิ่า่งยะเงเยด้บ่งเสียาเด้อ โอ้เราพอพี่น้องทางน้องนาตีเผืนนึงเหรอ็นมาอยู่นู่นเลยเผืนนี่บ่ะโอ้เขื่อนเผืนหนังบันกล้อยู่อยู่หุ่นนะอ่าเขื่อนน้องนาตีนี่ยบ่เมนคือว่าอยู่ใกล้กันล่ะเอาตะกี้แก่เพื่อนยังนั่นอยู่เนาะเมนเพราะว่าเพื่อนมีนาดินอยู่คนแหละพี่น้องเอ้าว่เพื่อนยังมันกับโบไก่กันบันไดไปมาหาสู่กันเนาะอยู่ไกลกันแบบนี้แหละมันจังกินห่อนกันเนาะ อืมว่าที่เคยเข้าไปแล้บ่เคยเลยไหมเคยแล้วเคยแล้วเนาะอ่าปุณณ์แหลมีโอกาสก่อนเนาะสีเข้าไปในห้องเพิงอ่ากำนองพมีไปฟิตเจอริ่งก่อนเนาะกำนองพมีนี่ยถนกจะอุะ <c oughs> กใจอยู่ประคำเลยเนาะ,ะเรื่องยูดหยุ่นคนนี้แหละอ่าอย่างไรเนาะคนแบบทีได้คนแบบทุกช<ส>าทั้ง b u d g e t เองกับโอ้ยแบบว่จักความหิตและอะไรเี้ก็ะไรบ้าง เอาจริงอ๋อเป็นอยู่แล้วเนาะว่าหากเดี๋ยวนี้ก็ทนเอ้ยเพิ่นนี่กคือสิอยากูจ้อยอยู่นี่เนาะให้เสียซอยอยู่บ่ล่ะเอาเฮ็ดเ้อเฮ็ดๆๆเนาะอ่าจังได๋ก็คือว่านี่เนาะอ่าถ้าหากว่าคลิปนี้มีาประกันใดก็ขอขอสนําหลายๆพี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่านึงมาก็บ่ยกบ่หัวแล้วก็เป็นกันเองกันเองเนาะพ่อพี่น้องอ่าแล้วก็มาแสดงความดีใจนําเอ้ยเนาะเอ้ยอ่าว่า ฟันอยากมีเลินเป็นของเจ้าของเร่องเยแต่ว่าทั้ตอนนี้กระบุญวาสนามีเรื่อยเด้อเนาะในตามจุดประสงค์เนาะตามที่ว่าเจ้าของฟันเนาะเนื่องจากว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยนี่แหละเอ้าบ่ได้ยันว่านามปักมือบหง้น่เฮ็ดบันั้นน้องมีเสียแม่นบ่อ๋อเสียงเอแล้วเฮ็ดจังไดต่อเอ้ยบัดนี้ จูดจูดก็จูดก็ไม่ก็อ๋อจำเมื่อนี้ก็คือว่าเนี่ยน้องหน้่มน้มงามเลยงามลายพี่น้องน้มเมื่อนี้เนาะเพื่อนยินบอกอันนี้เขาเจ้าว่ากินได้ได้นี่นะได้ได้เมนบอกหากหากวันจีบวัเคยว่าหากได้ยินเพันว่าอยู่หรอนะจำเจลีบบ้องต้องกินน้ำ เบ้อต้มกินน้ำเมนบ่อันนี้ม really okay. oh. oh. ันคือดีดียังก่อดียังว่าตอนนะคะเขี่ยเข่าก็เศร้านี้อันนี้ไดยเขี่ยแมงบ่อเขี่ยแมงนี่คือกินน้ำเบ่เดี๋ยวไปกินฮ้างเอ้ามุกเอามุกใส่เกลือมุกใส่เกลือแล้วก็มืออมในกระเท้าอันนี้บ่โนู้เอาห้างมันเหมือนมือห้างมันมัแล้วก็คูโกูนมุกใส่เกลือไปจุกเดี๋ยวนี เจ็บเขี่ยแมงเอ้ยหรือวะเขี่ยแมงเขี่ยปวดเขี่ยปวดแรงกระเช้าสิแหน่าหยุบดีพี่น้องชื่อต้มลวกจ้ำแก้วจ้ำนังงอดมันเห็นนะเนื้องออ่นมันก็มีนี่น้องมีมีมีอันนี้เบี้ยเพันมากด็อกหนเนาะเอ๊ะแม่กินเพื่อบาดปางครัแม่โอ้แต่ว่า เท่านี้เอาเอาห้างมันเะนาะอัน <c oughs> นี้กัคือว่าเนี่ยน้องพอพี่น้องคำว่าเสียออกไปเบิ้ลแล้วอ่าห้องประเทศอย่างปีหน้ามาหนิคือเก่าได้หนิแ <c oughs> ม่น <c oughs> ปีหน้ามาหนิแบบเก่าอีกปีหน้าเนี่ยเห็นไรกูเก่าอีกพีนก่นอ้องเลยอ่าบนบนพันจุดไพ่นี่เห็นไเบิ่งเบิงเนาะอ่านี่แหละพี่น้องอ่าตอนนี้กัคือว่าเด้อเนาะทางปรจเทศเองกั รองมาน่ะซุมเนาะอ่ามานก็าดตอนเช้าเนี่พี่น้องเอ๊ะเพราะว่าทางบางที่เดินก็ทีขึ้นไปทางเหนือเนาะมันนี่ก็ได้อ่าบางที่ก็เชียน่ะไปอ่าที่วัดพระท่านใจบางครั้งบางคราวกันว่าอ่ามันบ่ทำพี่น้องเอลยกับมันนี่ก็บเลยอ่ะพากันมากับทีมงานเนาะอ่ามากับทีมงานมาอ่ามาแสดงความอ่าดีใจนำมานอ่ะเออสาเพลินก้อนผว่าเนาะอ่าได้ยินว่ามีผู้ใหญ่งจดีเนาะอ่าเพลิน อซื้อเดินให้พี่น้องเอ้ยอ่าใกล้ๆกันเนาะหากเพื่นของน้องทวงเพิ่นอ่าเพือนของอันอ่าเอรานี่ก็เพิ่นก็เสียหญ้าเสียตองออกเบิดเรียบร้อยงามสะสานเนาะพ่อพี่น้องอ่าแบบเดียวกันกับอนาเินของเือนเพิ่นพุ่นเนาะอ่าเนของเพิ่นเพิ่นก็เสียหญ้าออกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ยังอนาต่อเนาะบัดนี้เนาะอือ Rồi rồi. Oh, cả tốt Tụ... ăn an... ăn an... thì tôi đang cái cứ đến rồi nó. Là khá xăm gần men bò. Tôi nhìn nè, à, tôi nhìn nè. Đẹp đấy. Tiếng nói điện được nó. Anh à, ấy cứ cung cung xăm oh, cư cư gần men bò. Oh, à. sự việc cứ gần men bò. Hả? Nhưng mà thân chị nhà đấy nó

โอ้ดูดดูเอ้าก็คือสิประมาณนี้เด้อไอเด้อเนาะออามาเนี่ก็ดีมุกดีใจน้ำเด้อไอเด้ออ่าที่ว่ามีทางงานผู้ใหญ่เป็นอ่าชื่ออ่าดินให้เนาะดูอ่าท่าน้องนาตีดูช่วยเด้อน้องนาตีเด้อบันี้เด้อเอ้าก็คือสิประมาณนี้ไอเดี๋ยวเช่ญงานบ่าวเจดีย์เชียนะพาพ่อแม่พี่น้องไปหาทางงานน้องทงเพิ่นก่อนเนาะจช่ไหมกะอ่า โกให้ง่ายอ่าสู้อ่าแล้วก็อดทนสู้เนาะโอเคคืออาอยู่ดีไม่ให้ง่ายอาสบายดีสบายดีเนาะอ่าทา้งเวลาเพิ่นมาเนาะเนาะโดยอ้าเอ้ยสบายดีเอ้ยสบายดีสบายดีเนาะอ่าน้องดาตีสู้ๆเนาะตั้งใจตั้งใจแล้วก็อ่าคุ้มจำเต็มกับพันยาพิษรเป็นยังน้องดาตีเนาะอสามสามชาติได้โทรศัพท์ใหม่ฮะนะฮะไม่ได้ดิ ตัวนี้ก็มีแต่ะเซตเดี๋ยวไปทายหูไปซื้อเนาะได้เดี๋ยวมันเซตอ๋อจังไหนกับผู้น่ะอ่าขบามีช่องกับอ่าบอกในเด้อเนาะอ่าเชได้เขับไปติดตามเป็นกาลังใจให้คือกันเนาะอ่าโอเคอ่ะน้องอ่ะสบายดีเถอเด้อเนาะโอเคโอเคน้องพี่น้องโดยน้องพี่น้องก็คือสีประมาณนี้เด้อเนาะทางบูจีเด่งก็ได้อ่าภาพพแม่พี่น้องเนาะอ่ามาอัปเดตเบื้องพี่น้องเลยอ่าคืออ่าพ่อแม่พี่น้องเห็นเชื่ได้เนาะ อ่าอ่าต่างคนต่างซอยกันพี่น้องได้หาทั้งน้องปามีในอ่าทั้งอ่าน้องดาตีเนาะอ่าทั้งเอล่าเป็นกัาอ่าซอยพี่น้องเนาะจงได้ก็คือว่าเนาะเป็นกำลังใจให้กับนะครอบครัวของเพื่นสู่ต่อไปและกับการขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ที่ว่าช่วยเดืออ่าทั้งน้องปามีอ่าน้อง อ่ารตีเนาะอ่าน้องทงนะะักกะเอรายเอ้ยสาน้ำเน่เนาะขอให้ดีไม่แห้งเดอ้อเนาะคุมเจ็บจะได้คุ่มไข่จะมีเนาะปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเดอ้อเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องทา้งมือจิตเองกะขอกล่าวคำว่าสาบายดีเด้อพี่น้องเดอ้อเนาะโอเคพี่น้องสาบายดีเดอ้อ